Bakemonogatari ตอนที่แปด มือซ้ายมัมมี่ที่อยู่ในกล่องไม้เป็นสิ่งที่คัมบารุได้รับมาจากคุณแม่ที่เสียไปตอนที่คัมบารุใช้มันครั้งแรกเนี่ยในตอนนั้นคัมบารุยังอยู่ประถมเองคัมบารุในวัยประถมเนี่ยเป็นเด็กใหม่ครับมักจะถูกกลั่นแกล้งเป็นประจำแถมในตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่ของคัมบารุก็ยังตายไปอีก คัมบารุเนี่ยก็เลยอธิษฐานให้กับมือมัมมี่โดยเธอเนี่ยต้องการที่จะวิ่งให้ได้อันดับหนึ่งครับกูต้องการชนะเว้ยในวันถัดมาคู่แข่งของคัมบารุเนี่ยก็โดนสัตว์ประหลาดเล่นงานพอถึงวันแข่งขันเนี่ยเพื่อนๆของคัมบารุก็ไม่มีใครลงแข่งครับคัมบารุเนี่ยก็เลยชนะแบบใสๆใสๆก็เหี้ยแล้วแหละจากนั้นไม่นานคัมบารุก็ได้อ่านหนังสือฮาร์ดวานอนและมันก็ทำให้คัมบารุรู้ครับว่ามือของเธอเนี่ยมันจะตอบสนองในสิ่งที่เธอต้องการคัมบารุเนี่ยไม่อยากทำร้ายเพื่อนของเธออีกและนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยต้องการที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้น วิ่งให้เร็วขึ้นสุดท้ายแล้วกูออกดีกว่าจากชมรมวิ่งกูไปเล่นบาสดีกว่า ถ้าออกจากชมรมวิ่งแล้วไปเล่นบาสเนี่ยคำสาปมันก็จะไม่ทำงานเพราะคำสาปเนี่ยมันจะทำงานกับคนที่อยู่ในชมรมกรีฑาวิ่งเท่านั้นและแล้ววันหนึ่งเซนโจกาฮาระเนี่ยก็ได้มาหาคัมบารุและชวนคัมบารุเนี่ยวิ่งด้วยกันไม่น้องพอคัมบารุเนี่ยรู้จักเซนโจกาฮาระได้สามวันเธอก็เริ่มที่จะชอบเซนโจกาฮาระจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้สนิทกันแบบสุดๆไปเลยจนคัมบารุเนี่ยลืมเรื่องมือซอมบี้ของเธอไปมือปีศาจมือซอมบี้มือเดียวกันนั่นแหละแต่ในบางครั้งเนี่ยเธอก็คิดที่จะใช้มันเหมือนกันครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ไม่ใช้มันครับจนกระทั่งเธอได้เห็นเซนโจกาฮาระเนี่ยกระหนุงกระนิงกับอารารากินั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างได้เกิดขึ้นอย่างที่ตัวเธอนั้นไม่รู้สึกตัวและมือปีศาจมัมมี่มันก็ยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงข้อศอกและพอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยมือมือนั้นมันก็ได้มาอยู่รวมร่างเดียวกันกับคัมบารุ ซะแล้ว เปิดเรื่องขึ้นมาโอชิโนะก็ได้ถามอารารากิไปว่าต้องการให้เขาช่วยยังไงเหรออารารากิวิธีแก้ปัญหาง่ายๆมีอยู่ทั้งหมดสองวิธีวิธีแรกให้อารารากิเนี่ยถูกเรนนี่เดวิลฆ่านี่ก็คือมือมัมมี่ปีศาจนั่นแหละส่วนอีกวิธีก็ให้ตัดแขนซ้ายเดรัจฉานนั้นออกไปซะ ตัดในที่นี้ก็คือตัดแล้วตัดเลยครับไม่มีวันงอกใหม่ก็แขนด้วนไปข้างนึงอะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงครับเกี่ยวกับหัดวานอนและเรนนี่เดวิลหรือว่ามือปีศาจโดยผมจะอธิบายเกี่ยวกับหัดวานอนก่อนหัดวานอนจะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงในแบบที่เจ้าตัวไม่ต้องการและเรนนี่เดวิลหรือว่ามือปีศาจเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ปีศาจชั้นต่ำแต่มันก็รักษาสัญญามากครับเมื่อเจ้าของเนี่ยเมื่อผู้ใช้มันเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยมันจะต้องทำให้ได้ครับมันจะต้องทำให้สำเร็จและที่มือของคัมบารุในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่หัดวานอนนะครับแต่มันคือเรนนี่เดวิลปีศาจชั้นต่ำนายมั่นใจเหรออารารากิว่าคัมบารุเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่านายใช่คุณหนูคนนั้นเนี่ยตั้งใจให้นายถูกเล่นงานยังไงล่ะนั่นคือความปรารถนาของเธอแน่นอนว่ามันเป็นการกระทำที่ขาดสติยังคิดในฉากหน้าเนี่ยก็ต้องการให้อารารากิห่างจากเซนโจกาฮาระแต่ในใจลึกๆของเธอนั้นก็ต้องการให้อารารากิหายไปจากโลกในเบื้องหลังคำขอนั้นมีความปรารถนาที่ดำมืดอยู่นั่นเองในใจลึกๆของเธอเนี่ยเธอก็รับรู้ได้ครับว่าเธอต้องการอะไรแต่เธอไม่อยากยอมรับมันว่านั่นคือสิ่งที่เธอต้องการและก็โทษสิ่งเหล่านั้นให้กับหัดวานอนปีศาจจอมปลอมที่เธอนั้นคิดขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเองและสาเหตุที่มือของเธอนั้นเริ่มใหญ่ขึ้นโตขึ้นเนี่ยทำให้ความปรารถนาเป็นจริงและได้รับส่วนแบ่งจากวิญญาณและทำให้มันเติบโตขึ้น ตัดภาพมาในตอนที่อาราลากิกำลังให้โดนัทชิโนบุหัวทองดูดเลือดอยู่เนี่ยซึ่งในตอนนี้เนี่ยอาราลากิกำลังจะไปทำศึกกับมือปีศาจของคัมบารุในทางด้านของโอชิโนะเนี่ยก็บอกกับอาราลากิไปว่าคงจะยื้อได้แบบฉิวเฉียดนะนะทำพันธสัญญาถ้ามันทำได้ง่ายๆให้ปีศาจมันกลับไปยังโลกปีศาจได้ก็คงดีนะนะถ้าปีศาจเนี่ยมันไม่สามารถทำตามในสิ่งที่คัมบารุต้องการได้เนี่ยก็ถือว่าโมฆะปีศาจเนี่ยก็จะกลับโลกปีศาจในทันทีในตอนนี้เนี่ยคัมบารุต้องการที่จะฆ่าอาราลากิและความปรารถนานั้นเนี่ยมือปีศาจก็ได้รับรู้มันครับและจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้แต่ถ้ามันฆ่าอาราลากิไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าข้อตกลงเป็นโมฆะกูก็จะกลับต่างโลกกูละปีศาจบอก ซึ่งอาราลากิเนี่ยก็ให้ชิโนบุดูดเลือดของตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวของอาราลากิเนี่ยตึงขึ้นแต่โอชิโนะเนี่ยก็บอกว่าอาราลากิสามารถใช้พลังได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นขอถามหน่อยได้ไหมอาราลากิคุงนั่นเป็นคำพูดของโอชิโนะทำไมนายคิดที่จะช่วยคนที่จะเอาชีวิตนายอาราลากิคุงอาราลากิได้ยิ้มและพูดว่า ในระหว่างที่ยังมีชีวิตมันก็ต้องมีการชิงชังใครบ้างแหละแต่ว่าเรื่องถูกฆ่าเนี่ยไม่เอาด้วยหรอกแต่ว่าถ้าสาเหตุมาจากฉันก็พอที่จะยกโทษให้ได้แหละนะนั่นเป็นคำพูดของอาราลากินั่นเองก็ประมาณว่าสาเหตุที่คัมบารุจะเอาชีวิตอาราลากิเนี่ยนั่นก็เพราะว่าอาราลากิเนี่ยไปกระนุงกระนิงกับเซนโจกาฮาระมันก็เลยเป็นความผิดของอาราลากินั่นเป็นเหตุผลที่ว่าอาราลากิพอที่จะยกโทษได้ได้ซึ่งในตอนนี้คัมบารุกำลังรออาราลากิอยู่ในห้องห้องหนึ่งห้องที่โอชิโนะเตรียมเอาไว้ให้สำหรับพวกเขาทั้งคู่โอชิโนะได้บอกกับอาราลากิว่าถ้าอาราลากิได้เข้าไปในห้องนั้นแล้วทั้งเขาและโดนัทหัวทองจะไม่ช่วยเด็ดขาดอาราลากิได้เข้าไปและทักทายคัมบารุที่ถูกสิงสถิตด้วยปีศาจในตอนนี้พอเข้าไปปุ๊บปีศาจเรนี่เดวิลก็ตบอาราลากิก่อนเพื่ออะไรครับเปิดก่อนได้เปรียบไว้ในทางด้านของอาราลากิเนี่ยมือหักกันเลยทีเดียวเชียวอาราลากิเนี่ยได้จับมือเรนี่เดวิลเพื่อไม่ให้มันเนี่ยขยับได้เพราะเรนี่เดวิลเนี่ยมันสามารถควบคุมได้แค่มือของมันเท่านั้นแต่จู่ๆอาราลากิเนี่ยก็โดนเตะจากคัมบารุซึ่งมันก็ทำให้อาราลากิเนี่ยรับรู้ได้ในทันทีเลยว่าคัมบารุเนี่ยก็ต้องการที่จะกำจัดเขาเช่นเดียวกันคือคัมบารุเนี่ยช่วยเรนี่เดวิลในการต่อสู้กับอาราลากิมันเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆของเธอและการต่อสู้ในครั้งนี้มันก็เป็นการต่อสู้ที่โคตรโหดเชี่ยเชี่ยเลยครับผมอาราลากิเนี่ยทะลุกลายเป็นโดนัทเลยครับแถมยังมีไส้ทะลักถูกกูอย่างเวียงกูอย่างอีกด้วยแต่ถ้าถามว่าภาพของมันเนี่ยน่ากลัวไหมมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะเพราะเลือดเนี่ยถูกเซ็นเซอร์ให้เปลี่ยนเป็นสีชมพูครับและสีอื่นๆมันทำให้ภาพเนี่ยไม่น่ากลัวจนเกินไปในระหว่างการต่อสู้ที่โคตรของโคตรที่จะดูเดือดเนี่ยถึงแม้ว่าอาราลากิจะโดนอาจอยู่ฝ่ายเดียวก็เถอะในตอนนั้นเองเซนโจกาฮาระก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอฉันไม่อยู่รู้สึกว่าจะร่าเริงจังเลยนะอาราลากิคุง ไม่สบอารมณ์เลยนั่นเป็นคำพูดของเซนโจกาฮาระซึ่งคนที่เรียกเซนโจกาฮาระมาที่นี่ก็คือโอชิโนะแถมเซนโจกาฮาระเนี่ยยังพูดอีกว่าไหนเราสัญญากันแล้วว่าจะไม่มีความลับต่อกันการกระทำของอาราลากิคุงเนี่ยจะต้องตายไปสักหมื่นหนอืมแต่ดูเหมือนว่าอาราลากิคงจะตายครบหมื่นหนแล้วสินะในตอนนั้นเองเรนี่เดวิลก็จะมาโจมตีอาราลากิอีกครั้งแต่ถ้าว่าเซนโจกาฮาระเนี่ยก็มาขวางเอาไว้เรนี่เดวิลเนี่ยก็ไม่กล้าทำอะไรเซนโจกาฮาระเพราะนั่นคือสิ่งที่คัมบารุไม่ได้ปรารถนาแถมเซนโจกาฮาระเนี่ยก็ยังพูดอีกว่าอาราลากิคุงคิดว่านี่เป็นเรื่องของตัวเองสินะและคิดว่าถ้าตายแล้วก็จะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ แต่อย่ามาล้อเล่นนะ ถ้าอารารากิคุงตายไปฉันจะต้องฆ่าคัมบารุคุงไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม อารารากิจะให้ฉันเป็นฆาตกรอย่างนั้นเหรอ ซึ่งเซนโจกาฮาระเนี่ยก็มองออกทั้งหมดครับ เซนโจกาฮาระเนี่ยไม่ได้จะสื่อคำพูดนี้ให้กับอารารากิฝ่ายเดียว แต่ต้องการที่จะสื่อให้กับเรนี่เดวิลด้วยเช่นเดียวกัน แถมเซนโจกาฮาระเนี่ยยังพูดอีกว่า ถ้าอารารากิคุงตายไปเนี่ยเขาจะฆ่าคัมบารุ ซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ทำให้ปีศาจเรนี่เดวิลเนี่ยเลิ่กลั่กกูจะเอายังไงดีวะ และอารารากิเนี่ยก็ได้คิดว่าโอชิโนะนี่นายมองออกทะลุปลุกโปร่งขนาดนี้เลยเหรอ นายนี่มันร้ายกาจซะยิ่งกว่าปีศาจซะอีก เรนี่เดวิลไม่สามารถทำความปรารถนาของคัมบารุเป็นจริงได้ และนี่ก็คือความพ่ายแพ้ของเรนี่เดวิล เซนโจกาฮาระได้เข้าไปพูดคุยกับคัมบารุ ปล่อยให้รอซะนานเลยนะคัมบารุ ขอโทษ คัมบารุเนี่ยก็ได้บอกกับเซนโจกาฮาระไปว่าตัวของเธอนั้นชอบเซนโจกาฮาระ เซนโจกาฮาระตอบกลับไปว่าเขาไม่ได้ชอบคัมบารุมากขนาดนั้น แล้วอย่างนี้เธอจะยอมอยู่ข้างๆหรือเปล่า พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเซนโจกาฮาระพร้อมที่จะกลับเป็นเพื่อนกับคัมบารุอีกครั้งจบ ในวันถัดมาคัมบารุก็มารับอารารากิ และเธอเนี่ยก็ได้บอกกับอารารากิไปว่าเธอเนี่ยไม่ได้อยู่ในชมรมบาสอีกต่อไป เธอจะไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆอีกต่อไป ถึงแม้ว่าปีศาจจะไปแล้วแต่มือของเธอนั้นก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม มือของเธอเนี่ยก็เหมือนลิงเหมือนเดิมครับ มีขนมากมาย ก็จบไปแล้วครับสำหรับโมโนกาตาริตอนสุรุกะไมกี้สุรุกะไมกี้เชื่อและสุรุกะมังกี้ครับโมโนกาตาริในตอนต่อไปเนี่ยเป็นตอนที่ทุกคนจะรู้จักชื่อเพลงของเธอครับสำหรับใครที่ดูอนิเมะผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักเพลงนี้
でもそんなんじゃダメ。
ตอนต่อไปก็เป็นเรื่องราวของเธอคนนี้ครับ และผมเนี่ยก็พยายามที่จะอัพโหลดวิดีโอให้มันเร็วที่สุด ผมจะพยายามลดความขี้เกียจของตัวเองออก และพยายามที่จะทำวิดีโอ และอัพโหลดมันให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนี้ และผมจะพยายามครับ บ๊ายบาย